สวัสดีครับพบกับผมดีกาผู้ดำเนินรายการเปิดราคาควายทางช่องเก้าชนะจนที่นี่แห่งเดียวสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักเกษตรกรผู้เลี้ยงควายท่านหนึ่ง ไปรับชมกันเลยครับ
แต่เลี้ยงอยู่ควายดีก็เฮ็ดแนวอื่นอยู่ถ้าไปไสบ่ได้เฒ่าแล้วจังซี่นะ
อ๋อ
ถ้าไปไสบ่ได้ เลี้ยงควายสู่เลี้ยงควายไว้ดอก
ครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในรายการเปิดราคาควาย สำหรับคลิปนี้ครับผมเวลาห้าโมง ครึ่งเนาะครับเนาะ หลังจากเลิกงานผมก็ได้ ออกตะเวนแล้วครับ หาเมืองควายแถวเลาะๆนี่แหละครับใกล้ๆครับ เพื่อที่สิให้พี่น้องอยู่ทางอื่นทางไกล หรือว่าอยู่ไกลๆบ่แต่ว่าบ่ทันได้เห็น หรือว่ารู้ว่าในจุดตรงนี้มีควายงามๆให้เมืองเนาะครับเนาะก็สิถือว่าเป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เข้าถึง
พ่อชื่อจั่งใดก่อครับ
ชื่ออุด
บ้านใดพ่อ
บ้านดอนทอง
ดอนทอง อำเภอบ้านเหลื่อมเนาะครับ
อืมอำเภอบ้านเหลี่ยมจังหวัดนครราชสีมาเฮานี่ล่ะ
ครับ อันนี้ควายสายพันธุ์ใดพ่อพ่อ
สายพันธุ์บ้านบ้านเฮานี่ล่ะสายพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมเลี้ยงมาจักปีแล้วคอกนี่
เรื่องคอกนี่ว่าจะเริ่มวัง ได้สองปีนี่ล่ะ
อืม
แต่ก่อนก็เลี้ยงแต่ควายแล้วตอนนี้ไปหาอยู่หากินแล้วมันบ่คือก็เลยกลับขึ้นมา
ครับ
ยึดอาชีพเก่า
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 อืม ดีบ่เลี้ยงควายนี่
เออก็ใครอยู่ดีล่ะ
ครับ
ก็ใครก็เขาไป เป็นลูกน้องเขาอยู่หรอกเขาเป็นลูกน้องเจ้าของเองนะ
อืม
ก็ใครอยู่
ไปไปเลี้ยงจั่งใดพ่อไปจั่งใดนี่ยามเช้ายามแลง
ก็ไปนี่ก็ยามมื้อเช้าเขาก็ปล่อยสีเช้าเนี่ยก็ปล่อยออกไปเลี้ยงตามเลาะ ถนนไปสิละไปเรื่อยๆพอมเยี่ยมไปรอก็นั่น
อืม
บ่ได้ยากกับมันดอกแรงเขามีเฟียงเขาก็เอาให้มันกิน
ครับ
บ่ได้ยากดอกเลี้ยงควาย ก็จะน้ำสีดีๆอย่างน้อยนี่โอ้ย
มันต้องหาน้ำให้มันติ
น้ำเนาะมันเน้นน้ำนี่ควาย
อืม กินมันเล่นเป็นเวลาบ่ครับจั่งใด
ห่วย ว่าแต่ฮ้อนบ่บ่ขาวลงกันมีน้ำลงเล่นรถปูดรถ
โอ้
ถ้าบ่มีน้ำก็อยากบ่อยากนั่นปานใดถ้ามีน้ำดีๆแล้วอ้วนไว้ใหญ่ไว้ บ่คืองัวพวกนี้มันต้องอาศัยว่าเรามีน้ำ
จั่งตัวผู้นี่จักปีแล้วพ่อ
ไม่ถึงสองปีนี่หรอวะตัวผู้
สองปี
อืม บ่เกินสองปีไว้ตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็ สี่เดือน
ตัวนี้ตัวผู้นี่ซื้อซื้อมาบ่
ซื้อมา ซื้อมาหมื่น เจ็ดพันวะ
แต่ว่าบ่แม่นแม่ลูกแม่นบ่นี่
บ่
อ๋อ
ตัวนี้ซื้อมา
แต่คุสองตัวเนี่ยแม่ลูกอยู่
ตัวท้องตัวนี้แม่ลูกซื้อ
อันนี้มาออกนำเฮาติครับ
เมื่อวานของเขาตัวนี้
อืม
แม่นี่ก็ซื้อมาสามสิบแปดร้อย
สามสิบแปดร้อยท้องบ่ซื้อมา
ท้องมาแล้วก็ว่าทับมาสองเดือนหนึ่งสองเดือนนี่เขาว่าแล้วก็ว่าแต่เขาตัวละ
เออ
มาเลี้ยงไว้ก็เออเนี่ย
เลี้ยงไว้ก็ทรง ท้องใหญ่ขึ้นแล้วเนาะ
อืม เลี้ยงยัง
ให้ให้ลูกจักตัวแล้วครับหัวแต่ตัวแรกเนาะ หรือว่า
ที่
เคยมีแม่ลูกมาแล้ว
มีมาลูกมันสิมาซ้ำกันนี่แหละเนี่ยแต่แรกเขาจะเอาหกสิบห้าเมียลูกตัวหรือว่าเออเอาแต่เมียมันเถอะ
อืม
เขาเรียกว่าเอาไปเศร้าสามสิบแปดเออสามสิบแปดเขาเอาสนะลูกมันเขาไปขายยี่สิบห้าเขาเรียกเขาห้องหกสิบห้า
อืม อืม
นี่
ก็แยกมา
เออเขาเอารถมาให้ใส่อยู่โรงพยาบาลนี่แหละ เอามาทั้งเมียทั้งลูกมันบนซ้อนนมลูกมันน่ะ เลย พอซื้ออยู่ก็เลยซื้อก็น่าว่าสนุก มันก็สูงเติบอยู่หมู่นึงก็อยู่หุ่นอยู่ห้องมันก็มีแต่ควายซื้อแล้วนั่นก็
ปีปีนี้ขายไปหยังไปพ่อมีตัวขายไป
ขายไปแล้วสองตัว
โอ้
ขายไปว่าง เดือนก่อน
ควายผู้หรือควายแม่ล่ะขายไป
เมียเฒ่า เมียเฒ่ากับลูกมันน้อยกว่าตัวนี้หรอกลูกมัน
อืม
ลูกมันที่น้อยกว่าตัวนี้น้อยนึง ขายไปหกสิบ ห้าร้อยแล้ววะ
อืม
คันเมีย ทับเก้าจะเลื่อนไปตัวนั้น
บ่
อืม
ได้ค่าน้ำค่านี่บ่
ก็ซื้อมาห้าสิบกว่า
อืม
แต่ว่ามันเฒ่าแล้วมันอย่างนั้นก็เลยโอ้ขายซะสวยมาสัก ซื้อควายเฒ่าไว้กันก็ได้
ครับ
ว่าบ่ซื้อมันหายากหลายก็
แถวบ้านเฮานี่ไปหาไสก่อนหายากอยู่เดะเนาะกล้วย
ได้พากัน หายากอยู่ ไปเห็นมื้อนี้ก็มาถามสองเจ้าแล้วมื้อนี้ ขายบ่ว่าซั่น <laughs> มื้อนี้ก็ถามสองเจ้า
บ่ <laughs> มื้อนี้ก็ถามเตี่ย เลี้ยงข้างถนนอืม
คนสุกเออ เขาว่าจะเอาไปเลี้ยงว่าซั่นซุมเด็กเขาวัยรุ่นแบบว่ามันจะเอาไปเลี้ยงนะเพราะหนีโควิดจังซี่นะว่าหนีโควิดกลับบ้านนะ
เลี้ยงข้างถนน ครับ
โอ้ยบ่ได้ขายหลาย
อืม เลี้ยงข้างถนนนี่ตลาดนี่หาง่ายโพด
หาย
ว่าแต่อยากขายตัวนี้ก็ควายบ้านๆเนาะพ่อเนาะตัวผู้
นี่หมู่นี้มีแต่ควายบ้านดอกหมู่นี้ก็มีแต่ควายบ้านนี่กันแหละ
ยังบ่ทันอยากขายเตี่ย
บ่ ครับ มันกำลังมันบ่ทันดื้อนะ
อืมเออเพราะ
<laughs> ถ้ามันดื้อมื้อใดมัน
เออควาย
ขึ้นเขียงมันเลย
ควายผู้นี่ส่วนมากกันพอเลี้ยงก็เลี้ยงไปก่อน
เออเอาเอา
สูงเท่าใดพ่อนี่ตัวนี้
ใส่
นี่แล้ว
เนี่ยร้อยสามสิบจังว่า มันก็อยู่เสมอนมมันนี่
อืม ร้อยสามสิบเตี่ย
อืม อยู่นี่เลย
แต่พอพอลองย่างไปเทียบมันมันจังได
แกะสำเร็จบักห้านี่
เตี่ย
อืม
อ่าบ่เป็นหยังดอกครับ
มันบ่ได้จับมัดมันจังเที่ย
ครับ เฮ็ดจั่งใดมันสิคุ้นบ่คันเราจับมัดนี่
คุ้นไหม เขาจับมัดมันเรื่อยเหรียญมันเรื่อยแต่มันก็คุ้นอยู่แต่ว่า มันย่านเขาแต่จับเขามันนะ
อืม บ่เคยจูงบ่เคยจูงมันเนาะ
เขา บัวเขาจับเลียอยู่เขามันเขาจับเลียนย่านดังมันเน่าย่านดังมันอย่างนี้นะเพราะว่าเขาแท้งมาเลย
ครับ
เลี้ยงไป
ได้ให้ยาให้หยังบ่พ่อโรคมางัวมาย้านบ่
บ่ถือว่าธรรมชาติ
อืมก็เลี้ยงธรรมดาปกติบ่ได้ให้วัคซีนหยังดอกเนาะ
อืม บ่ บ่ฉีดแล้วหมูฉีดเขาบอกโอ้ถามไอ้ พ่อใหญ่ผมโอ้ยฉีดอาวุธด้วยว่าซั่นว่าฉีดได้หนังว่าซั่นนั้นเป็นแล้วค่อยรักษาเอา
อืมแต่ควายมันก็ไคอยู่ดอกแต่งัวนั่นติ
ฉีดไว้ก็บ่อยู่ฉีดก็เป็น มันจะเป็นอิหยังบุพวกนี้มันสัตว์มามักนอนตุ่มนอนน้ำนะ
อืม
พวกนี้มันนอนตุ่มอยู่พุ่นนอนฉี่มันเลยซั่นเหรอ
พ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
โอ้ยมีก็จำบ่ได้แล้ว
ที่ <laughs> บ้านดอนหยังดอนทองเนาะ
มันดอนท้อง
อืม หาเทื่อพี่น้องเพิ่นสนใจให้ราคางามๆเว้าถือกัน มาจีบเอาหา
คุณเด้อผู้หนึงก็ซื้อมาบางบ่กี่มื้อ
เดี๋ยว
มันว่ามันบ่ได้หยังออกทับมาก็ออกลูกบ่ นั่นบ่ได้ลูก
อันนี้คอกน้องสาวที่พ่อ ฝนตกบ่มื้อนี้จื้น
โอ้ยมันตกนั่นเด้น้อยนึง
ทางดอนไผ่ฝนตก
ตกจ้าจ้ามาว่ามันสิท่วมพุ่นด้วย ตรงนี้บ่เป็นหยังนี่พุ่นพุ่นนี่
เข้าได้เตี่ย
ได้ตรงนี้อ่า
อืมอันนี้อีกคอกหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
อืม นี่พุ่นนี่
ใส่ตัวใดได้มาใหม่พ่อ
นั่นเด้สองเมียน สองเมีย
อืม มาแต่บ้านใดล่ะ
มาแต่บ้าน อ่างบ้านหมัน
อืม
อยู่มา สามตัว แปดหมื่นแปดหมื่นจะเก้าหมื่น
สามตัวใส่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งให้ หลานไป ตัวน้อย ลูกมันก็ประมาณสองหมื่น
อืม
ก็กว่านี่แหละลูกมัน
อันนั้นตัวตัวหยังตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวผู้
ตัวเมียทับเบิดแล้ว
ตัวผู้ โอ้แม่ทั้งสอง
อืม แม่นี่ก็สิออกแล้วสองเมียนี่ก็ทับเขาทับมาเนี่ยทับ
แม่นี่พันธุ์อิหยังล่ะครับมันคือมีถุงเท้าทั้งหน้า
ใส่
นี่เด้
เนี่ย
ครับ
พันธรรมดาเอาละไปใส่ก็ธรรมดา
เด้ มันเป็นถุงคือจั่งถุงเท้าซั่นดอกว่า
เออ เขาเจาะ อันนั้นไว้ตัวเองมันอยากสู่คนนู่นน่ะ
เด้
ลูกมันนี่กัน
อันนี้ลูกผู้ติครับ
อืม
จักเดือนลูกผู้ตัวนี้
ก็ไล่ๆกันก็ตัวนั้นละนั่น
อืมปีกว่า
อืม
ๆขาแข้งขาใหญ่ดีอยู่เนาะครับตัวนี้
อืมนี่ตัวนี้มันทับหลอดมาเนี่ยเขาทับหลอดมาตัวนี้ถ้าทับลูกบอกได้มาบุ
เด้ อืม
เขาบอกเอาใบก้อนใบก้อนผ่านเฝ้าแล้วไปซื้อฟากแมงคงหมดซื้อบ้านใน แถวผุนแถวพอบิด
ครับ
เลยบัวพากันห่วงเอาเจ้าของล้วนเฝ้าอะไรยานมันคำ
ทรงงามอยู่ได้ขานี่สี
อืมตัวนี้มันงามอยู่แต่เสียที่มันเหี่ยน
เออแต่ห่างสันหน่อยหน่อยนึงเนาะตำนี้คือสั่น
มันสั่นหน่อยนึงมัน มันได้เมียมัน
แม่นั่นตีนั่น
นี่เมียมัน
โอ้นี่แม่
เมียมันได้ยาวอยู่ตรง
จำพ่อขามันทรงคือกัน
เป็นหน้ามึนห้านี่
อืมเด็กโอ้ยสำเล็กน้อยนั่นล่ะ
ตัวนั้นบ่ปานใดเด้บางนี้บ่ได้เลยคันถึกเมียซาเด้อฮือฮือเลย แงะแงะแงะเองสู่คนเด้
อืม
ตัวนี้
ตัวนี้ที่ห้องไว้เท่าใดนี่คันเกิดดิ
โอ้ยจากเจ้าของก็บ่ได้จะขาย
เจ้
กำลังอีขึ้นคอ
อืมพอกำลังสิ
คันห้องไว้ดอกคันว่าห้องก็พ่อค้า
ป้อง มาเลยเตี้ย
มารถ ก็ต้องการจะค่อยผูก
ถ้าเขาซื้อบ่ถ้าซื้อขายกันเท่าไหร่จังซี่
ฮะ
ซื้อขายกันเท่าไหร่จังซี่
โอ้ยจากมันเหนียวเท่าไหร่แล้ว เขาบอกว่ายังบ่ได้ก็ได้สี่หมื่นนั่นแหละแต่ว่าคันเขาสิขายสินะ
แข้งขาใหญ่ดีแต่สั่นหน่อยหนึ่ง
สั่น แต่หน้าตามันให้เขากับงามดีนะดาก
แข้งข้อกับป้องข้อเขาขึ้นออกมา
ดากได้เบิดละดากพวกดากพวกหยังมันเต็มดี
อืม เอาออกคอกแล้วบ่เป็นหยังดอกวะ
ไอ้
พูด
บ่เป็นหยังดอก
คอกเก็ดเบิดหลายปานใดแล้วพอจังซี่ ไม่อยู่ค้างง่ายๆเนาะ
โอ้ยมาอยู่ค้านี่ก็ซื้อมาเบิดพันกว่าบาท
อืม
สังสีไปเหมามาจากบ้านต้น เจ็ดพันสี่
สังกะสีเก่าเพิ่นเนาะ
สังสีก็เขามั่งออกจากอันนั้นสังสีไม่ซื้อ สี่ เบิดสามพันกว่าพอกัน
เจ็ดพันสี่ คอกง่ายๆ ไม่เก่าไม่นี่ได้ซื้อบ่ครับเพิ่งมาเก็บมาได้ไส
เลย
ไม่
ไม่ข้อเก่ามันเด้
อืม
นี่ห้อยข้อเก่ามันล่ม เลยพานเฮ็ดไหม ไปเฮ็ดข้อเดียวมันคือเฮ็ดใหญ่พวกก็เลยแบ่งข้อกันแล้ว
อืม เป็นจั่งใดพ่อมันดีบ่เลี้ยงควาย
เอ้าก็ใครอยู่เด้ล่ะ
ใครอยู่เนาะ
อืมใครก็ไป แต่ว่าไม่ไปสู่ไปรับจ้างเขาบ่ได้หรอกว่าแต่ว่าเขาว่าไปใช้บ่ได้จังซี่นะ
เฮาอยู่บ้านอาศัยว่าอยู่บ้านเนาะ
เออเขาอาศัยอยู่บ้านอืมแต่เขาสิเกิดไล่ว่า
ได้เฮ็ดหยังแหน่ล่ะพ่อมีให้มันให้หยังบ่
ก็มีเฮ็ดแต่ให้เขานี่แหล้ว
ทั้งหลังไปนี่บ่
นี่ปลูกหญ้าไว้นั่นข้างหลังนี่
โอ้นี่ล่ะบ่แสงเห็นแนมเห็นแล้วเนาะ
เออนี่แหละ
ยาวไปฮอดพุ่นติครับ
ยาวนั่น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 แดนเขาน่ะนั่น
ครับ
ปูน
อืม
หญ้าไว้
ที่แล้วมีหม้องปลูกหญ้ามีหม้องนี่ก็
อืม
ไปรับจ้างเพิ่นก็บ่ยังคือเก่าแหล้วเนาะ
นั่นก็ โอ้ยบ่ไปประเทศนอกมาก็บ่มีหยังดอก
<laughs>
ไปว่าซั่นได้อยู่เด้ล่ะก็ได้เดือนละสามหมื่น สองหมื่น สามหมื่น มาบ้านจักใส่เบิดเงิน
โอ้โอ้พ่อเคยไปประเทศนอกมาเนาะ
ไป อยู่ สิบเจ็ดเดือนวะ พอดีโควิดดังๆขอเขากลับบ้านช่วงโควิดขึ้นรุ่นใหม่ๆรุนแรงมันบ่รุนแรงคือรุ่นนี้นะ
ครับ อืมพ่อเดี๋ยวผมเบิ่งตัวนี้เอามาแต่ไสก่อนตัวแม่นนี่
ใช่
เนี่ย
เมียเนี่ย
ครับ
เอามาจากบ้าน ปูนบ้านไอ้ อิหยังล่ะฝากมันก็ปอบิดแถวปอบิดนะ
อืม
มาแต่แถวปอวิด เมียสองเมียเนี่ยมาแต่บ้านหมัน มาเพิ่นได้พอเดือนเราได้ สิบสี่สิบห้ามื้อสองเมีย
สูงเท่าไหร่พ่อแม่แม่นี่
โอ้ยมันก็สิร้อยสามสิบจนว้า
สามสิบเลยเนาะ
ห้องกาว
ร้อยสามสิบเนาะ
แล้วเบิ่งคือสิใหญ่ได้บ่เข้าไปออดปอดเด้อ
อืม
แล้วเบิ่งเขาว่าตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้น
มันก็ แข้งขากันใหญ่ดีอยู่เด้อเนาะ
อืมแข้งขาได้ได้ความงามมันได้อยู่แต่ว่ามันเตี้ยที่มันเตี้ย
เตี้ย
อืม
ลูกให้ลูกก็
อืม
ลูกก็งามอยู่ข้างสั้น
เออเออมันสั่น ลูก สั่นน้อยนึง
อืม
แต่ว่าเมียมันก็ว่าพอซื้อสองเมียก็ตีว่าเมียละ สามสิบห้าร้อย
อ่าซื้อมา จักเดือนแล้วก็
เว้ยเพิ่นถึงเดือนดอก
บ่ทันได้ถึงเดือน
บ่
สามตัวเท่าไหร่ก็
ที่ซื้อเขาเนี่ยมัน แปดหมื่นหก จ้างรถไปอีกพันหนึ่ง
อืม ก็คือสามตัวนี่แปดหมื่นหก
อืม
แบ่งให้ผู้ใดอีกตัวหนึ่งก็
แบ่งให้หลาน
แบ่งให้หลานตัวหนึ่งไป
อืมหลานตัวนึงไปเลี้ยง
ของได้มาสองแม่
อืมเจ้าของมาสองเมีย
ทับ ทับทั้งสองแล้วบัดนี้
ทับทั้งสองแล้ว
โอ้ยังสั่นเดี๋ยวทับไปก็
อืมลูกบอกวันนี้แดงขึ้นลูกอย่างนี้เขาทับว่านั่นตัวนึง ลูกยังเขาก็ให้ใบมาพร้อมหมดละคือว่าเนี่ย
อืม
แต่เมียนี่บ่ได้หยังเมียนี่
ก็สองตัวนั่นสิรอให้มันออกลูกเลยติคือสิ
ก็สิร้อนบอกลูกผู้ละเมียเขาเนี่ย
<laughs> อืมใส่ได้มาสองแม่ก็ ทับติดทั้งสองเรียบร้อยแล้ว
เออเขาทับไม่เรียบร้อยแล้ว
อืม โอ้รอแต่สมาชิกเพิ่มเนาะครับ
เออเราสามารถชิดตุ่ม เวลาก็ขายกับหมูนี่ละหมูนั้นบ่ได้ขายดอกขายก็ขายผู้นั่นแหละเออ
อืม เอ่อปล่อยตัวผู้ก่อน
เออไว้จะผูกก้อนหมูนั้นเอาไว้ก้อน
นี่แหละเนาะโอกาสทางหน้างามๆ
เออ เออกลางนาเออนี่ละ
ขาใหญ่
เออ
ถุงเท้าสี่ข้างพุ่นแล้วพุ่นน่ะ
ดีโหดอกตัวนี้
อืม นี่ตัว
อืม
ทรงเดียวกับแม่เลยถุงเท้า
อืมอืม
ถุงเท้าขาว
ตรงเท่าเขา
อืม โอ้งามงามนี่ขาใหญ่
ขาวไง แข้งขาไปตรงห้องเหลือเฟี้ยบางหัวเนี่ย
อืม นั่งสั่นเนาะ
อืมมันสั่นน้อย
อืมตำนี้หน่อยหนึ่งคือสั่นนี่ล่ะคอก็ใหญ่หนาดีพุ่นน่ะ
อืม
คอบักใหญ่หนาเลย
เดี๋ยวที่มันเหียนหน่อย
ครับ
กันมาเหียนเบิ่งในเลยไว้ตัวนี้ได้หลายบาทด้วยกัน
อืม
เลี้ยงไปเนาะเลี้ยงมาเนาะซ้ำนี่ก็พออยู่ได้เลย
ครับพออยู่ได้แล้วเนาะ
อืมพออยู่ได้ เนาะ
นั่น
ถ้ามีจักสามเมียปีนึงนี่เขาตีถึงๆปีนึงถ้าเขาเลี้ยงสิก็บ่รู้ดอกปีย่างบ่ได้ก็ได้อยู่สี่หมื่น
ครับ เลี้ยงทิมๆเนี่ยเนาะ
เออ ถึงไปเขาตัวเฉลี่ยว่าบ่ให้หลุดปีละสี่หมื่นนะถ้ามันแบบว่ามันจังซี่ตัวนี้เพราะตัวนี้เขาปล่อยไปสี่หมื่น
ครับ
เออปีนี้ปีหลังเขาก็ปล่อยออกไปเลี้ยงตัวนั้นอีก
อ่า
เออตัวนี้ออกมาก็ไปเรื่อยมันบ่หลุดดอก
ถ้ายังถ้าซ้ำนี่ก็อย่างน้อยๆก็ปล่อยปีละโตแล้วเนาะ
เออปล่อยปีละตัวได้
อืมปีละโตนี่พอได้อะเนาะ
หมูมันออกตัวเมียก็เลี้ยงไว้
อ่าตัวเมียก็เอาไว้ตัวใด
บ่ถึกตาเออ
ดีก็อ่า บ่ดีก็ปล่อยไปก่อน
อืม
ตัวใดบ่อยู่กับเราบ่ค้ำคูณบ่นี่ก็ปล่อยให้ผู้อื่นเพิ่นไปดูแลหาเพิ่นดูแลดีกว่า
เอออี อีนี่ เอออีนี่ว่ามันบ่คุ้นไปหรอกอีนี่แต่ว่าเลี้ยงไว้มันเลี้ยงหนังมันดี
เออ
<laughs> อีนี่ชงเสียวเจ้าของอยู่นี่
<laughs> อาศัยได้เนื้อหนังมัน
เออ เออแต่มันนั่น
งามอยู่มันก็ให้ลูกคือ
เออให้ลูกเขาเบิ่งอยู่นะ
อืม
ข้าวทับคอใหญ่มันก็ได้ไก่ออกมาจังหน่อยสินะ
ครับ อันนี้พอเขาใส่มาติครับตัวเนี้ย
บัวเจ้าของทับเองทับควายกับบ้านนี่ละ
โอ้แต่มันก็ได้เมียมาอยู่ ลองลองใส่ตัวนั้นใส่แม่พอดีแล้วเตี่ย
พูน่ะ
ตัวนี้แหละครับเนี่ย
บัว
ที่ออกนี่แม่
บัว
ควายน้ำบ้าน
ควายน้ำบ้าน มันว่าเห็นว่าเมียมันเตี้ยก็เลยเอ้ยทับเมียในบ้านก็เลยสู้
อืม อืม
คันหัวสิโอ้ยทับลูกเก่าจะเลื่อนไปแล้วช่วงนั้น
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ยังทัน
อืมอืม
ยังตัวใดบ่ได้มีในท้องนี่
พูดเลยอี
ท้องว่าง
พูด
โอ
อีเมีย้พูดเลย
ท้องว่างอยู่
อืมวางๆอยู่ว่าจะลูกเก่าจะเล่นใช่บ่ลูกเก่าจะเล่นกับลูกเบิ่ม
อืม เอาบัดนี้ผมสิขอบคุณพ่อเด้อครับ
อ่าอ่าอืม
พ่อหยังก็
อุด
พ่ออุด
บ้านดอนทอง
บ้านดอนทองเนาะครับเนาะ
หมู่ห้าอืม
อืมฝากพี่น้องแหน่ว่าเป็นตาเลี้ยงบ่
โอ้แต่เลี้ยงอยู่ควายดีก็เฮ็ดแนวอื่นอยู่ถ้าไปไสบ่ได้เฒ่าแล้วจังซี่นะ
โอ้
ถ้าไปไสบ่ได้ เลี้ยงควายสู่เลี้ยงควายไว้ดอก
ครับ
เลี้ยงควาย มีตำแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆไปมันบ่ได้ยากนะว่าซั่นกับยาก
ครับบัดนี้ ผมสิบอกพ่อผมมาจากช่อง ช่อง YouTube เด้อพ่อ
YouTube
เก้าชนะจนรายการเปิดราคาควาย
ใหญ่อยู่ห้อง
ครับ จากช่องเก้าชนะจนเก้าเลขไทยนี่แหละพ่อ เออหาอยากคนหาเมืองให้เด็กหน่อยคนหาให้เมือง
อืม อืม
ผมก็สิขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับ
อืม
ให้อยู่ดีมีแฮง
ครับท่านผู้ชมสำหรับการพาเยี่ยมชมคอกของพ่อวุฒิกสิพ่อไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะพี่น้องสนใจจังใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้เด้อครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ให้เบอร์โทรไว้ก็ฝากติดตามไว้เด้อครับผมสิได้นำหาคลิปที่ดีๆราคาควายงามๆมาให้พี่น้องได้รับชมอีก
สุดท้ายผมขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ทางช่องก้าวชนะจนด้วยนะครับ สวัสดีครับ